สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรงchannel นะครับผม วันนี้ก็มาจัดอันดับนะครับผมอันดับ 3 อันดับอาหารนะครับผมที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับผมนะในการเลี้ยง นกกรงหัวจุกนะครับผมเอามาฝากให้เพื่อนๆได้ มีความรู้กันนะครับผม ได้รู้นะเอาเป็นว่าได้รู้นะครับผม เนื้อหาความต้องการนี้นะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปทดลองกันเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจัด 3 อันดับให้นะ <coughs> อาหารพวกนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับผมเป็นอาหารซองนะ ที่ผมมาจัดคือผมคิดว่าดีและก็น่าให้นกกรงหัวจุกกินนะครับผมจะมีอะไรบ้างก็ติดตามชมกันได้นะครับผม อาหารที่ผม ให้นกกรงหัวจุกที่จัดอันดับมา3อย่างนี้นะกินแล้วนกจะต้องแข็งแรงนกคึกนกจะต้องขยันร้องนะครับผม อาการง่วงซึมไม่เอานะครับผม อาหารนกกรงหัวจุกมีหลายยี่ห้อนะครับผมแต่ยี่ห้อไหนที่ว่าเราจะคิดว่าดีหรือไม่ดี สามารถคอมเมนต์กันได้นะแต่วันนี้ผมหามาให้3ยี่ห้อให้เพื่อนๆได้ไปสามารถไปเลือกซื้อเอามาใช้กันได้นะครับผมเป็นอาหารนกกรงหัวจุกนะครับผม มากันที่ ตัวเลขนะครับผม ของเขาขายครบรสเหมือนกันนะครับผมก็คืออาหารตัวที่ชื่อว่า กาโม่นะครับผมเป็นอาหารนกกรงหัวจุกนะครับผมที่มีส่วนผสมของเนื้อด้วยนะเขาใส่เนื้อสัตว์ไปแต่ถ้าจะไม่ผิดจะมีตั๊กแตนอัดเม็ดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผม ข้อเสียนะครับผมนกจะขี้หมิ่นสักหน่อยนะ ขี้หมิ่นขี้ถ่ายเหลว กับถ่ายอาจจะไม่สวยนะครับผมแต่ในเรื่องกำลังของการร้องนะครับผม อาหารนกกรงหัวจุกซองกาโม่นะครับผมก็ตอบโจทย์นกกรงหัวจุกอยู่นะครับผม ถามว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์และนี่ก็เป็นอันดับ3ที่ผมจัดให้ก็คืออาหาร กาโม่แล้วก็มีหลายสูตรนะครับผมก็ขายพร้อมกันด้วยของซูซูอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ผมเน้นไปตัวที่ชื่อว่ากาโม่นะ เพราะมันเป็นตั๊กแตนอัดเม็ด กินไปแล้วนกมันคึกนกมันแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ อยู่ในอันดับ3ของผมวันนี้นะ ตัวอาหารกาโม่ตัวนี้นะครับผมเป็นที่นิยมในภาคใต้นะตอนนี้นะครับผมเจ้าของเขาก็เข่งให้เห็นอยู่นะว่ารางวัลกินกันอยู่เยอะแยะนะครับผมเจ้าของคนที่ทำกาโม่นี่นะครับผม เป็นของเพชรสมุยนะครับผมก็คือจังหวัดสุราษฎร์นั่นเอง ผลงานการันตีด้วยเจ้าตัวพานกไปแข่งได้รางวัลนู่นนี่นั่นเยอะแยะ ผมก็จัดมาให้เป็นอันดับ3นะครับผมตัวกาโม่นี้นะแล้วสูตรเขานะมีสูตร สมุนไพรด้วยนะครับผมมี ใส่ฟ้าทลายโจรมีใส่โน้นใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเยอะนะครับผมเพื่อนๆก็ สามารถไปหาไม้นกของเพื่อนๆรับประทานกินกันได้นะครับผมจะทำให้นกคึกยิ่งนกเข่งก็จะมีกำลังนะครับผมอันนี้ก็ได้ให้ไปแล้วก็คือ สำหรับ อาหารซองที่ชื่อว่ากาโม่นะครับผม มาฟังตัวต่อไปอันดับ2ที่ผมให้นะครับผม ตัวนี้หาซื้อให้ตามท้องตลาดนะครับผมแต่ราคา กำลังสวยพอดีไม่แพงมากไม่ถูกเกิน เพื่อนๆจะรู้กันไหมว่าตัวไหน ตัวนี้เขาขายขนาดหลายไซส์นะครับผมขนาดซองมีหลายไซส์ นั่นก็คือซูพีมนั่นเองนะครับผมซูพีมจะโดดเด่นทาง เมล็ดหลากหลายสีเขียวอ่อนชมพูส้มอะไรหลายๆสีของเขานะครับผม เมื่อผมไม่กินแล้วนะผมรู้สึกว่านกมันคึกนกมันสดใส แล้วก็ดุมอาหารแล้วก็คือเราสูดกลิ่นของอาหารซองชนิดนี้ไปแล้วนะ มันได้กินรสชาติของผลไม้เยอะ เหมือนเขาใส่ผลไม้เยอะ ถ้าตัวไหนไม่ได้กินผลไม้เยอะให้คาดเดาไปเลยว่าเป็นส่วนผสมของแป้งเยอะ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะสม ผลไม้สูงนะครับผมมันทำให้นก แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับผมมันทำให้นกกล้าร้องกล้าลิก เลยมาจัด3อันดับให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะว่ามีอะไรบ้าง อันดับ3บอกไปแล้วนะอันดับ3กาโมอันดับ2ซูพีมเพราะผมคิดว่า มีส่วนผสมของผลไม้เยอะ แล้ว มีส่วนของวิตามินซีมันสูงใช่ไหมมันทำให้นกสดชื่นมันทำให้นก กล้าร้องกล้าเล่นนะครับผมแล้วก็ ซูพีมก็ทำซองออกแบบมาสวยมากนะครับผมออกแบบซองออกแบบ เขาเขียนเลยนะมีคุณค่าโภชนาการทางไหนทางไหนนกกินได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็เขามีขนาดไซส์ S ไซส์ M อะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมก็ราคาจะ up ขึ้นไปสักนิด แล้วก็อยู่ใน3อันดับอาหารซองนกที่ ดีเอามาฝากนะครับผมเนื่องจากผมทำช่องเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะครับผมก็ จะพยายามหา คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกมาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะเอาเป็นว่านะ เอาเป็นว่ากินแล้วดีนะซูพีมตัวนี้นะกินแล้วนก กระปี้กระปำ นกแข็งแรงนั่นเองเลยเอามาฝาก ต่อมามาชมกันตัวอันดับที่1เพื่อนๆจะทายออกกันไหมนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นอาหารนกกรงหัวจุกที่นักแข่ง เยอะที่แข่งอยู่และตัวนี้ผมไปเจอที่ภูเก็ตเยอะมากว่าเขาให้กันอยู่นะครับผม เป็นส่วนผสมที่มี สมุนไพรชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไหลเผือกนะครับผมที่กินแล้วผมบอกแล้วว่าสังเกตแล้ว โอ้ยนกมันร้องดีนะ ในอาหารชนิดนี้มีไหลเผือกตัวนั้นนะครับผม อันดับหนึ่งของเราวันนี้นั้นก็คือเจ้าตัวโอทบนั่นเองนะครับผมอาหารนกกรงหัวจุกนะครับผมที่นักแข่งหลายคน ให้อยู่นะครับผมตอนนี้ไอตัวนี้เด็ดจริงๆและส่วนผสมหลังซองที่ผมเคยอ่านมันมีไหลเผือก ไอเจ้าไหลเผือกสมุนไพรไทยนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม ตอนแรกผมว่าอะไรไหลๆนึกว่าปลาไหลนะครับผมมันไม่ใช่นะมันคือสมุนไพรนะครับไหลเผือกนี้เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับผมร่างกายนกกรงหัวจุกเมื่อได้รับไปนะ จะทำให้แข็งแรงนะครับผมนก เส้นเสียงการปล่อยคำการอะไรนกมั่นใจขึ้นนะครับผม นกกรงหัวจุกมัน เล่นกับการผลกระทบ โดยรวมด้วยนะครับผม ถ้าเขาโดนผลกระทบหนักๆนะครับผมนกกรงหัวจุกเขาจะถอดได้ง่ายๆแต่ถ้าเรามีอาหารตัวที่คุมให้เขา บังคับพฤติกรรมความก้าวร้าวปล่อยมาตอนไหนออกมาตอนไหน สามารถควบคุมให้ออกตอนไหนได้นกอยู่บ้านร้องน้อย แทบจะไม่ร้องแต่เมื่อพาไปสนามร้องดีเล่นดีร้องดี กล้าลิกกล้าชนกับทุกตัวหัวใจมาอันนี้คือเป็นที่สุดยอดเขาก็จะเรียกว่าพญานกเลยนะถ้าแบบนั้นนะครับผม นกที่ดีเห็นไหมเขาวัดมา1 ใน 100 1 ใน 1000 1 ใน 10,000 1 ในแสน ยิ่ง1 ในแสนมันยิ่งแพงถูกต้องไหมครับผม ไม่แปลกนะครับผมเลยเอามาฝาก3ตัวแล้วมาสรุปให้ฟังนะตัวที่3ที่ให้ไปก็คือกาโม่ตัวที่2ก็คือซูพีมและในคลิปนี้ตัวที่1พระเอกของเรานั่นก็คือโอท็อป ซองสีน้ำเงินแดงนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คอมเมนต์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ